ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ พบเจอกันอีกแล้วนะครับผมข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิว
หินทรายธรรมชาติ นะฮะซึ่งเกิดจากกระบวนการกัดเซาะ ทางธรรมชาติโดยลมและน้ำเมื่อหลายล้านปีมาแล้ว แต่พบว่ามีร่องรอยหลักฐานที่มี พระสงฆ์สายวัดป่าขึ้นมา สกัดให้เป็นห้องแล้วก็ปักใบเสมา ล้อมเอาไว้เพื่อแสดงขอบเขตศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ส่วนตำนานก็เป็นเรื่องเล่านะฮะตำนานท้องถิ่นนิทานพื้นบ้านนะฮะเรื่องนางอุสาท้าวบารสที่นี่นะชาวบ้านก็มีความเชื่อว่าเป็นที่อยู่ของนางอุสานะฮะซึ่งนางอุสาผู้นี้เป็นหญิงสาวที่มีหน้าตาสวยสดงดงาม และมีกลิ่นกายหอมด้วยนะครับ ส่วนเรื่องราวทางด้านในนะฮะก็จะมีเพิงหินทรายธรรมชาติที่พบว่ามีร่องรอยหลักฐานยุคก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งอาจจะเป็นพวกลายเส้นสีแดง หรือเรียกว่าภาพเขียนสีนั่นเองนะครับ มีภาพวัวแดงภาพคนนะแล้วก็ภาพลายเส้นเลขาคณิต ภาพลายเส้นสัญลักษณ์ต่างๆ เพื่อ สื่อสารของคนโบราณในยุคก่อนประวัติศาสตร์ซึ่งมีอายุประมาณ 2,000 ถึง 3,000 ปีมาแล้วนะครับ ส่วนเพิงหินทรายธรรมชาติที่กำลังมองเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือเกิดจากกระบวนการกัดเซาะทางธรรมชาติโดยลมและน้ำที่กล่าวมาแล้วนะฮะแต่ก็พบว่ามีร่องรอยหลักฐานการสกัดของมนุษย์โบราณนะฮะณสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางด้าน ธรรมชาติผสมผสานกับทางด้านวัฒนธรรม เหมาะสำหรับการขึ้นมาศึกษาหาคำตอบหาความรู้กันต่อไปนะครับท่านใดที่ยังไม่เคยมาเที่ยวก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับ อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท เปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.โดยไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับโอเคนะครับ โลหะปลายแหลมหรือสิ่วสกัดเพื่อ เอาหินทรายก้อนล่างตรงนี้ซึ่งมันสลุลงมานะออกมาให้เป็นห้องโล่งโดยใช้ประโยชน์จากก้อนบนให้เป็นหลังคาสำหรับใช้กันแดดกันฝนได้เป็นอย่างดีนะครับนั่นเป็นภูมิปัญญาของคนโบราณนะครับ อุปกรณ์ที่เขาใช้สกัดในสมัยนั้นน่าจะเป็นเหล็กปลายแหลมหรือสิ่วนะฮะผมจะเทียบขนาดให้ชมว่ามันจะมีขนาดเล็กใหญ่แค่ไหนนะฮะน่าจะประมาณนี้นะครับเป็นลายเส้น ก็แสดงว่าจะต้องมีผู้คนจำนวนมากมาสกัดมาช่วยกัน สร้างวัดแห่งนี้นะครับ และคนที่มาคุมงานจะต้องเป็น คนที่มีความ แรงศรัทธานะฮะมีกำลังศรัทธาอย่าง แรงกล้าเลยนะครับ ครับก้อนนี้นะครับมีชื่อเรียกตามตำนานพื้นบ้านว่าวัดพ่อตานะครับซึ่งมีลักษณะเป็นก้อนหินทรายธรรมชาติในสองก้อนซ้อนกันขนาดใหญ่
อืม
นะครับเพราะว่าก้อนหินทรายก้อนล่างมีการสกัดสองฝั่งซ้ายขวาออกมาให้เป็นห้องโล่งโดยสกัดให้เป็นพื้นระดับเดียวกันนะฮะ
เออ
นี่ก็เป็นการใช้ประโยชน์จากธรรมชาติ โดยใช้ภูมิปัญญาของมนุษย์โบราณนั่นเองนะครับ อันนี้ชาวต่างชาติเขาชื่นชอบมากนะฮะเขาจะมองทางด้านสถาปนิกนะฮะ ว่าเขาใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรซึ่งสมัยนั้นอาจจะมีแค่พวกโลหะปลายแหลมหรือสิ่วสกัดนะฮะจะต้องเป็นกลุ่มคนที่มีความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้าเลยนะฮะและก็เป็นกลุ่มคนที่มีความศรัทธาเลื่อมใสมี คนที่มีความ อุตสาหะพยายามมากนะครับ ครับส่วนเพิงหินทรายด้านข้าง วัดพระตานี้ก็จะเป็นเพิงหินทรายที่มีการสกัดตั้งแต่เดิมแล้วแต่พบว่ามีการนำ พระพุทธรูปปูนปั้นมาประดิษฐานเอาไว้3องค์ซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะอยู่ในช่วง ราวพ.ศ. 2505 นะครับ
ดูนะครับ
ต้องลงไปท้ายขึ้นมาท้ายขึ้นครับก็จะเห็นว่าเป็น เพื่อเป็นคล้ายๆดอกเห็ด
ครับ พูดดังๆเลยครับ
ครับและนี่ก็คือ พื้นที่ด้านหลังของวัดพ่อตานะครับซึ่ง มองดูข้างบนแล้วมันมีลักษณะคล้ายกับ โขดหินทรายที่เหมือนกับดอกเห็ดสวยงามมากเลยนะครับ ก็ล่างนี้พบว่ามีการสกัดนะครับเช่นกัน ตรงนี้นะครับสันนิษฐานว่าสกัดตั้งแต่ข้างบนค่อนล่างลงมาถึงตรงนี้นะครับเพื่อให้เป็นห้องโล่งระดับเดียวกันนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นหลุมเสากลมซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการปักเสาไม้ซึ่งแสดงว่า อาจจะเป็นการสร้างอาคารเครื่องไม้ เสริมเพิงหินอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เอาเลย
ครับและนี่ก็คือพื้นที่ด้านหลังของวัดพ่อตานะแถวบ้านเราเรียกว่าวัดพ่อเฒ่านะครับวัดพ่อเฒ่าหรือวัดพ่อตาครับ ก้อนบนนี้จะมีลักษณะเป็นเพิงหินทรายที่มีความสวยงามอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับส่วนก้อนล่างก็พบว่ามีร่องรอยหลักฐานการสกัด เพื่อใช้ประโยชน์จากก้อนบนให้เป็นหลังคากันแดดกันฝนนั่นเองนะครับ โอเคนะครับตามตำนานพื้นบ้านเขาก็เล่าว่า วัดแห่งนี้เป็นวัดที่ท้าวกงพานสร้างแข่งกับท้าวบารสนะฮะ หมายเอาชีวิตท้าวบารสเป็นเดิมพันแต่ตัวเองต้องกลับมาเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในการสร้างวัดสุดท้ายก็ถูกตัดคอครับผม
แล้วถอยออกอีกครั้ง จะดูภาพเต็มๆเลยนะครับ
อันนี้ นกพระดก นกกระดกวัดอื่นนกกระดก
นี่นะครับผม
นกพก
ก็ดูนะครับ ระยะขนาดนี้นะครับผม อันนี้อะไรนะคะเรียกว่าอะไรนะ
วัดพ่อตา
วัดพ่อตานะครับนี่นะครับผมตอนนี้ก็ขณะนี้ถ่ายทอดสดอยู่นะครับผม นะฮะเจ้าหน้าที่ก็อธิบายบางครั้งนะครับผมอินเทอร์เน็ตหรือว่ายังไงก็ไม่ อำนวยความสะดวกและอินเทอร์เน็ตนะครับผมนะในช่วงนี้ก็อุปสรรคนะฮะขึ้นบนเขานี้สัญญาณก็ขาดหายนะครับ อาจจะไปไหนกันต่อครับผม
ไปกูนางอุสาเนาะ
ครับ อ่ะบอกตัวนี้ก่อน อ่ะยืนหันหน้ามาเลยครับอ่ะบอกก่อนครับ
ครับหลังจากเราชมไอ้เพิงหินทรายที่ตั้งชื่อตามตำนานว่าวัดพ่อตาแล้วต่อไปเราจะไปชม กลุ่มใบเสมาที่มีขนาดใหญ่ที่สุดบนอุทยานนั่นก็คือกูนางอุสานะครับ
นางสาโอ้ประวัติความเป็นมาย่อๆนิดหนึ่งได้ไหมแหมเราจะลุ้นเต็มที่นะอยากจะไปดูจังเลยนะฮะเอาเกิดนิดนึงสิครับหอนางอุสา
ครับผมตำนานรักอมตะพื้นบ้านเรื่องนางอุสาท้าวบารสก็เล่ากันเกิดว่า อดีตการนานมาแล้วนะฮะมีเมืองใหญ่เมืองหนึ่งตั้งอยู่แถบภูพระบาทนะมีชื่อว่าเมืองพานนะฮะ
ว่าไงครับ
มันเป็นตำนานความรักระหว่างหนุ่มสาวต่างเมืองมาพบกันที่นี่
โอ้ครับ
จนกระทั่งเกิดความรักแต่สุดท้าย เนื่องจากฝ่ายชายเคยมีกิ๊กมีกักอยู่แล้วก็เลยทำให้ไม่สมห้วังในความรัก
โอ ยุคนั้นมีกิ๊กกักด้วยเหรอครับ
มีด้วยฮะเนื่องจากท้าวบารสเป็นเจ้าชายรูปงาม
อื
หล่อเหลาเอาการก็มีทำให้มีฉายาเยอะแยะอยู่
ม ครับ ครับ
พอมาพบกับนางอุสาเกิดความรักกันสุดท้ายก็ถูกกีดกันไม่สมหวังในความรัก
อืม
จนกระทั่งมีการท้าสร้างวัดแข่งกันแล้วก็มีการตรอมใจตายตามกันไป
โอ้ครับ
ชื่อเรียกโบราณสถานส่วนใหญ่บนภูพระบาทก็เลยตั้งชื่อตามตำนานพื้นบ้านเรื่องอุสาบารสมาจนถึงปัจจุบัน
โอ้ครับโอ้ครับผมอ่ะโอเคเราไปด้วยกันนะครับไปดู
เดี๋ยวเรา ครับ กูนางอุสาเชิญเลยครับ
ครับ ครับ อูนางอุสา อ่ะว่ายังไงปัจจุบันไป
ครับระหว่างทางเดินเราจะเห็นว่ามีชั้นที่มันเกิดจากการตกจมของตะกอนหลายล้านปีนะหรือเรียกว่าชั้นเฉียงระดับนะฮะมันก็เป็น มุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่ดูแล้วสวยงามตามธรรมชาตินั่นแหละฮะตามแบบฉบับของธรรมชาติ
เริ่มเลยครับ
มีขึ้นหมดแล้วครับ
มี อะไรครับ
ครับโบราณสถานจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่พบว่ามีการปักใบเสมาแบบแบนขนาดใหญ่ล้อมรอบเอาไว้เป็น8ทิศนะฮะ และก็พบว่าตรงนี้จะมีโขดหินทรายธรรมชาติ2ก้อนซ้อนกันนะครับก้อนล่างก็พบร่องรอยหลักฐานการสกัดให้เป็นห้องขนาดเล็กนะฮะ ใบเสมาที่มีขนาด ใหญ่และก็สมบูรณ์ที่สุดก็คือใบนี้นะครับ ยังไม่แตกหักนะครับนอกนั้นก็จะมีการแตกหักและทางอุทยานนี้ ได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ให้ อยู่ในรูปแบบใกล้เคียงกับสภาพเดิมมากที่สุดนะครับ และนี่ก็คือร่องรอยหลักฐานทางด้านธรณีวิทยา ซึ่งสันนิษฐานว่า จากการยกตัวเคลื่อนตัวของเปลือกโลกมานานหลายล้านปีนะตรงนี้เห็นชัดเจนว่า ชั้นที่เป็นเกิดจากการตกจมของตะกอนหลายล้านปี หรือจะเรียกว่าชั้นเฉียงระดับนะฮะช่วงนี้น้ำก็จะเทเอียงไปทางด้านนี้นะฮะน้ำก็จะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำตามแรงดึงดูดของโลกนะพอแกนโลกเอียงปั๊บนะฮะเห็นว่า ร่องรอยหลักฐานชัดเจนนะว่าน้ำเปลี่ยนทิศทางในการไหลแล้วนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีเมืองบางเมืองที่มันจมอยู่ใต้ พื้นดินนะฮะนี่ก็คือร่องรอยหลักฐานทางด้านธรณีวิทยานะครับ ส่วนหลักฐานทางด้าน โบราณคดีนี่ก็คือพบว่ามีการดัดแปลงเพิงหินทรายก้อนล่างให้เป็นห้องแล้วก็ปักใบเสมาล้อมรอบเอาไว้ เพื่อแสดงขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ ใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ส่วนตำนานก็เล่ากันว่ากูนางอุสานี้ ก็คือกี่หรือกูนะ ตอนที่นางอุสายังมีชีวิตนางอุสาเคยมาทอผ้าอยู่ที่นี่แถวอีสานจะเรียกตำกีตำหูกนะฮะหลังจากที่นางอุสาตรอมใจตายเขานำศพไปฝังที่ก้อนหินทรายก้อนโน้นซึ่งตั้งชื่อว่าหีบศพนางอุสาและก็นำอัฐิหรือกระดูกมาเก็บไว้ที่นี่พร้อมกับพี่เลี้ยงนะฮะ แต่กูนางอุสาแหล่งนี้นะครับพบว่ามีร่องรอยหลักฐาน2ยุคสมัยใหญ่ๆด้วยกันนะฮะยุคแรกได้แก่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ นั่นก็คือลายเส้นสัญลักษณ์สีแดงตัวนี้นะครับ นี่เป็นลายเส้นที่คนโบราณใช้โลหะใช้ อุปกรณ์ที่หาได้ง่ายบริเวณนี้สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพวก ดินเทศหรือพวกแร่เฮมาไทต์สารสองประเภทนี้จะให้สีแดงนะจากนั้นก็นำไปบดให้เป็นผงละเอียดผสมกับพวกของเหลวนะซึ่งอาจจะเป็นพวกยางไม้น้ำคั้นจากพืชบางชนิดหรือไขมันสัตว์อะไรก็แล้วแต่ที่มันมีอายุยืนยาวหลายพันปีนะครับ ส่วนก้อนล่างก็พบว่ามีการสกัดให้เป็นร่อง นะฮะตัวนี้ก็สันนิษฐานว่า เนื่องจากก้อนหินทรายก้อนบนมีลักษณะคล้ายกับนาคปกนะฮะก็อาจจะมีการนำพระพุทธรูปหรือพระประธานมาประดิษฐานเอาไว้ตรงนี้นะครับ
เราจะไปดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หอนางอุสานะครับ
ขึ้นไปแล้วครับ
ฮะ มี
อธิบายเพิ่มเติมต้นไม้สองพันห้า
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะครับดูกัน อ่ะ เชิญเลยครับ
ครับระหว่างทางเดินที่เราจะไปชมบ่อน้ำนางอุสาเราจะผ่าน กลุ่มต้นไม้อีกชนิดหนึ่งซึ่งเป็นต้นไม้ประจำถิ่นนะนั่นก็คือต้นตองหมองนะฮะตัวนี้ นะตองหมองหรือแถวอีสานบ้านเราจะเรียก ผักอีหมองนะฮะนิยมไปทำเป็นพวกผักกินกับน้ำพริกแจ่วปลาร้าแจ่วบอง รสชาติเปรี้ยว ไม่ใช่ฮะรสชาติ ฝาดมันแล้วก็หวานนิดๆนะฮะอันนี้จะเป็นยาฝาดสมาน นะใช้รักษาบาดแผลภายนอกภายในได้นะครับ แล้วก็จะมีสารแทนนินนะต้องป้องกันอาการพวก โรคบิดโรคอะไรได้ด้วยนะครับอันนี้เป็นภูมิปัญญาของมนุษย์โบราณนะครับต้นตองหมองหรือผักโตนนะ
อีกไกลไหมครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
แสดงว่ายังไม่เคยมาบ่ในประเทศไทย
ไม่
แต่นักท่องเที่ยวที่มาเองนะฮะส่วนใหญ่นี่ จะไม่เห็นบ่อน้ำเขาคิดว่าเขาจะสกัดตรงที่มันเป็นแอ่งลงไปอยู่แล้ว
อ๋อ อ่ะ
ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะฮะซึ่งใช้เป็นบ่อน้ำบริโภคของคนโบราณแล้วก็บ่อน้ำสำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนาด้วยนะครับณสถานที่แห่งนี้นะฮะมีชื่อเรียกว่าบ่อน้ำนางอุสานะครับ บ่อน้ำนางอุสามีลักษณะเป็นแท่งหินทรายธรรมชาติรูปทรงรีนะยกตัวสูงจากพื้นประมาณ1 เมตรนะคนโบราณได้สกัดเนื้อหินทรายออกมาให้เป็นห้อง นะฮะกว้าง2 เมตรยาว2 เมตรลึกประมาณ5 เมตรนะครับใช้เป็นบ่อน้ำที่บริโภคของคนโบราณแล้วก็ประกอบพิธีกรรมดังกล่าวนะฮะ เพราะว่าด้านข้างเพราะว่ามีร่องสำหรับระบายน้ำหรือร่อง บ้านเราเรียกรางรถ อีสานที่เรียกห้างหดนะใช้ประกอบพิธีกรรมโดยนำน้ำจากบ่อน้ำแห่งนี้มาทำน้ำ
อ๋อ
ศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับ ตำนานพื้นบ้านเรื่องนางอุสาท้าวบารสก็เล่ากันว่า นางอุสาซึ่งเป็นหญิงสาวรูปงามมีกลิ่นหอมได้เกิดที่นี่นะฮะซึ่งชาติปางก่อนนางอุสาเนี่ยเคยเป็นนางฟ้าแต่ทำผิดกฎสวรรค์ก็เลยถูกสั่งให้มาเกิดในเมืองมนุษย์และเกิดที่บ่อน้ำแห่งนี้ด้วยเกิดในดอกบัวนะครับ และก็เป็นจุดพบรักกันระหว่างนางเอกกับพระเอกของเรื่องนั่นก็คือนางอุสาท้าวบารสนะฮะขณะที่นางอุสาลงเล่นน้ำอยู่ที่บ่อน้ำแห่งนี้ท้าวบารสออกเดินทางติดตามหาเจ้าของพวงมาลัยหอมจนถึงเขตเมืองพานก็พบกับนางอุสาขณะลงเล่นน้ำอยู่ที่บ่อน้ำแห่งนี้นะฮะ จนกระทั่งเป็นเหตุให้เกิดความรักและก็นางอุสาชวนท้าวบารสขึ้นไป อยู่ด้วยกันที่บ้านของตัวเองนั่นก็คือหอนางอุสานะครับ ส่วนเพิงหินทรายทางด้านข้างบ่อน้ำนางอุสานี้พบว่า มีลายเส้นสัญลักษณ์สีแดงไม่ทราบความหมายนะครับ ตัวนี้มองแล้วคล้ายๆกับไอ้ลายเส้นโค้ง แล้วเป็นบันไดลดระดับนะฮะ แล้วก็ยังเขียนลามมาถึงก้อนล่างด้วยนะครับ สีที่ใช้ในการเขียนภาพก็เป็นชนิดเดียวกันนะฮะ เป็นภาพเขียนสียุคเดียวกับที่อุบลนะฮะที่โขงเจียม
ครับ
ผาแต้มนะผาแต้มแล้วก็ทั่วประเทศนะฮะยุคก่อนประวัติศาสตร์ซึ่งเป็นยุคที่มนุษย์โบราณไม่มีการจดบันทึกเรื่องราวต่างๆไว้เป็นลายลักษณ์อักษรนะฮะก็เลยมีการถ่ายทอดเรื่องราวจินตนาการหรือสื่อความหมายอย่างใดอย่างหนึ่งลงในเพิงหินพวกนี้ด้วยลายเส้นสีแดงนะครับ นี่นะจะลงไปตรงนี้
นั้นพาไปนะครับผมตามไปนะครับผม แล้วก็ใกล้จะหมดเวลาเราก็ตามไปนะครับผมลำบากครับทีมงานเราก็ มาเจ้าหน้าที่ นะครับผมอุทยาน ภูพระบาท นะครับผม ได้ติดตามให้ความรู้นะครับผู้ชมนะครับผม
นี่เป็นภาพถ่ายที่หาดูได้ยากนะครับผมจะให้ชม
เดี๋ยวค่อยแอดไลน์แล้วก็ส่งให้ผม
ภาพ เนี่ย
ครับผม ขนาด
วันนั้นผมนำชมพอดีเป็นช่วงบ่ายโมงนะฮะนักท่องเที่ยว้มาพระอาทิตย์สะท้อนลงที่บ่อน้ำพอดี
โอ โอ้ครับ
อาสมฤาษีจันทา
อาสมฤาษีจันทานะครับดูครับ ให้ซูมดูนิดนึงนะครับ อันนี้จะหมดเวลาลงแล้วนะครับอาสม
ได้ไหมครับ
ได้
ครับและจุดนี้เองครับมีการตั้งชื่อตามตำนานเช่นกันว่า อาสมฤาษีจันทานะครับซึ่งเล่ากันตามตำนานก็คือเป็นที่อยู่ของฤาษีตัวหนึ่งชื่อว่าจันทาทออาทานะครับ แล้วก็มาพบกับเด็กที่เกิดจากดอกบัวที่บ่อน้ำได้ยินเสียงเด็กร้องก็เลยอุ้มมาชุบเลี้ยงเอาไว้จนกระทั่งท้าวกงพานซึ่งเป็นเจ้าเมืองมากราบ พระอาจารย์ก็คือฤาษีจันทาตนนี้นะก็เลยขอมาเป็นบุญธรรมอีกตอนหนึ่งนะครับ
ครับผม เราจะกลับไปหอนางอุสาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ หมดเวลาลงนะครับในช่วงนี้ ช่วงต่อไปก็คงจะไปถ่ายข้างล่างแป๊บนึงนะครับผม วันนี้อุปสรรคไม่มากมายนะครับ ทั้งอินเทอร์เน็ตการเดินนะครับผม หาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม หาไปเป็นประโยชน์ต่อสังคมแล้วก็ชาวโลกนะครับผม ที่มาชมนะครับประวัติศาสตร์ภูพระบาท หอนางอุสาแห่งนี้นะครับ
ครับผม วันนี้ นะฮะผมได้พา ท่านผู้ชมได้มาชมแหล่งท่องเที่ยวทางด้านโบราณคดีนะฮะอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทนะฮะในรอบนี้ก็เดินประมาณสัก30 นาทีนะสำหรับผู้ที่ สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปก็จะมีรถไฟฟ้าให้บริการโดยรถจะมาจอดที่หน้าหอนักศึกษานะครับ เรื่องราวต่างๆนี้มีเยอะแยะมากมายหลายอย่างนะครับถ้าจะเที่ยวให้ทั่วทุกจุดก็ใช้เวลาประมาณสักวันครึ่งถึง2 วันนะครับแต่ถ้าท่านมีเวลาน้อยก็สามารถจะเลือกเดินได้ตามใจชอบนะครับ
ครับชื่ออะไรครับผม
ครับผมก็หลังจากนี้ก็คงจะเป็นการ
ตำแหน่ง
ไปเยือนจุดอื่นนะครับเนาะ ครับถ้ามีโอกาสต่อไปนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ชมนะครับเข้ามาชมสถานที่แห่งนี้ซึ่งทางอุทยานก็จะมีเจ้าหน้าที่วิทยากรบรรยายนำชมให้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการข้อมูล ต้องการประวัติความเป็นมานะครับหรือถ้าต้องการแบบส่วนตัวก็สามารถเดินเองได้นะครับ โดยให้ท่าน มาติดต่อที่ศูนย์บริการข้อมูลนะฮะ ก็ได้จะมีวิทยากรบรรยายนำชมอยู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมกับบ้านผือ
ทีวีนิว
นิวทีวีนิวนะฮะก็
ข่าวออนไลน์บ้านผือ
ครับข่าวออนไลน์บ้านผือก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การรับชมนะฮะถ้ามีโอกาสก็ขอเรียนเชิญนะครับที่นี่อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทขอต้อนรับ ยังการมาเยือนของทุกท่านนะครับ
ครับผมนี่ก็คือนะครับเจ้าหน้าที่นะครับผมให้ความรู้นะเกี่ยวกับนะหอนางอุสาแล้วก็อะไรๆอย่างบนภูพระบาทแห่งนี้นะครับ ครับก็หมดเวลาลงนะครับผมนะติดตามได้นะครับใน YouTube วราภรณ์พาเที่ยวแล้วก็ข่าวออนไลน์ประจำอำเภอบ้านผือแล้วก็ใน YouTube ก็บ้านผือทีวีนิวเว็บไซต์ www.banphuetvnew.com นะครับคลิกเข้าไปได้เลยนะครับผมแล้วก็อยากจะรู้ข้อมูลหรือว่าประวัติศาสตร์นะครับคลิกเข้าไปที่ Google ได้เลยนะครับผมมาประวัติศาสตร์ภูพระบาทนะครับผมก็มีเรื่องราวมากมายนะครับผมที่ท่านอยากจะรู้นะครับหรือว่าอยากจะมาเที่ยวนะครับมาได้เลยนะครับผมตั้งแต่ 8 โมงเช้านะฮะจนถึง 16:30 น.นะ30 น.นะฮะ30 น.นั่นเองนะครับผมสถานที่แห่งนี้แล้วก็อำนวยความสะดวกก็ ผู้ สูงอายุ 60 ปีนะครับจะได้นั่งรถ นะครับผม นำพามาที่ข้างบนนี้นะครับผม เด็กวัยรุ่นหรือว่าอะไรก็ต้องเดินขึ้นมานะครับ ก็ข่าวออนไลน์ประจำอำเภอบ้านผือบ้านผือทีวีนิว สวัสดิ์เครือพิมายรายงานสวัสดีครับ